ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Rich Crypto นะครับในวันนี้วันที่ สิบสี่ นะครับ ก็วันเลือกตั้งปะ <laughs> เออ ก็เมื่อคืนนะครับ ทุบเสร็จปุ๊บลากขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็อาจจะมีลุ้น rebound ขึ้นมา retest แนวต้านเพื่อที่จะลงต่อเนาะอ่ะภาพรวมนะครับก็ rebound วันจันทร์อาจจะลง <laughs> นะครับอ่ะข่าวแรกก่อนเลยนะครับ บริษัทไลน์นะครับ เปิดเผยว่ากำลังจะเอาเกม ห้า เกม ไปในเขาเรียกไงไปทำเว็บทรีเป็น เอ็น เอฟ ที ออกมาขายนะครับ ก็อันนี้ก็ดูเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่ดูน่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมาแล้วมันเกิดบูมได้ มันก็น่าจะเป็นช่วงแรกๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับอ่ะข่าวต่อมานะครับ ฝั่ง Ethereum Network เนี่ยเขาบอกว่าสุดท้ายแล้วเขาเจอปัญหาอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่หรอก Vitalik แม่งทุบก็แค่นั้นแหละที่มันลงอะนะครับ ก็เจอขายของไปแค่นั้นนะครับอ่ะทีนี้ ตอนนี้ก็อาจจะได้เวลาที่อาจจะมีการ rebound ชั่วคราวกันทุกเหรียญแล้วกันเนาะคร่าวๆ แต่จะเป็นการ rebound เพื่อลงต่อหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะข่าวใหม่นะครับอีลอน มัสก์นะครับ ก็ประกาศว่าจะให้คุณลินดาคนนี้นะครับ มาเป็น ซี อี โอ ของ Twitter อ่าแล้วก็มีการ follow นะครับ Doge กับ Shiba นะครับ ก็เลยอาจจะทำให้เริ่มมีสัญญาณกลับตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ อีกข่าวหนึ่งนะครับทางฝั่งของ Democrat นะครับ เริ่มคิดจะตัดสินใจทำ sta เดี๋ยวก่อนนะ consider new stable coin bill proposal ก็คือใครที่มึงมาใช้ stable coin เป็นดอลลาร์มึงเตรียมตัวโดนเก็บตังค์ได้เลยนะครับ เออ ดังนั้นอันนี้ก็อารมณ์คล้ายๆกับเอ่อเดินทางออกนอกประเทศแล้วเสียพันหนึ่งอ่ะอย่างนั้นน่ะ ก็เรียกว่าหากินกันไปนะครับอ่ะอีกข่าวหนึ่งนะครับ ทางฝั่ง Binance เนี่ยอ่ะนั่นไง โอเค อ่ะ เอาตรงนี้แล้วกัน ขี้เกียจไปกด ad block ออกนะครับ Binance นะครับ ประกาศว่าจะออกจากแคนาดาแล้วนะครับ แต่จะไปร่วมลงทุนในบริษัทคริปโตแทนนะครับ ประมาณนี้เนาะอ่ะแล้วก็ Litecoin นะครับ เริ่มมีสัญญาณการเก็บของนะครับ ในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าดูจากกราฟที่มันวิ่งลงมาค่อนข้างเยอะตรงนี้นะครับ ก็เริ่มมีสัญญาณการเข้าเก็บของ volume ที่ค่อนข้างสูงเข้ามานะครับ ในโซนนี้เลยนะครับ ดังนั้นก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญที่ขึ้นก่อน btc นิดนึง ลงก่อน btc นิดนึงนะครับ ดังนั้นจะเป็นตัวที่คอยช่วยให้เราเห็นสัญญาณได้นะครับสำหรับเจ้า Litecoin นะครับ ส่วนตลาดวันนี้นะครับก็เขียวสดใสนะครับ มีการเด้งกลับขึ้นมานะครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่ เมื่อคืนนะครับ ลงไปแถวๆโซน สองหมื่นห้าพัน กว่าๆนะ เออ บางเจ้าก็ สองหมื่นห้าพัน กว่าๆ กลางๆนะครับ แต่ที่เราอยากได้คือ สองห้าสาม แต่มันลงไม่ถึงนะครับ ดังนั้นอันนี้ ก็ rebound เก็บของขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว อยู่ดีก็ดีดเด้งขึ้นมานะครับ พันกว่าเหรียญ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะลงกลับไปที่เดิมไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน อ่ะ ยู เอส ดี ที นะครับ สัญญาณ reject เมื่อวานนี้นะครับ เกิด rejection ตรงวันศุกร์นะครับ ช่วง ดึกๆเนาะ เออ เนี่ย ก็ปั๊มขึ้นมานะครับ ตามที่ผมบอกว่า เออ เดี๋ยวมันก็กำลังจะลงแหละ แต่ว่า มันก็ขอลากขึ้นไปก่อน <laughs> ขอลากขึ้นไปก่อน แล้วค่อยเอาลงนะครับ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่หลุดเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ เลยนะครับ มันยังเป็นขาขึ้นของ ยู เอส ดี ที อยู่ ดังนั้นก็ ยังต้องเฝ้าระมัดระวังจนกว่ามันจะ หลุดใต้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ลงไป หรือใต้เทรนขาขึ้นเส้นนี้ เพราะเราเห็นว่าแตะล่างแตะบนเนาะ ตอนนี้มันก็ยังแตะข้างบนได้อยู่นะครับ แปลว่ามันยังไม่ได้เสียรูปทรง มันก็อาจจะพร้อมที่จะลงมา test อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ที่บริเวณ เจ็ดจุดห้าแปด ถ้าไม่หลุดมันก็พร้อมที่จะวิ่งขึ้นต่อไปทดสอบแนวต้านด้านบนนะครับ ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง ถ้ามันหลุดก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วกัน ใน Time Frame Day นะครับ ก็ยังบอกอะไรไม่ได้เพราะว่ามันยังเป็นแท่งเขียวอยู่นะครับ แล้วมันก็เป็น แท่งที่มาปิด นะครับ โดนกดกลับลงมาปิดข้างใต้เส้นอยู่นะครับ ก็ อาจจะยังเป็น ข่าวดีหรือข่าวไม่ดีวะเนี่ยแต่ใน Time Frame Day เราจะเห็นได้ว่ามันกลับมายืนอยู่บนเส้น เอ็ม เอ สองร้อย ได้แล้ว ดังนั้นตอนนี้ เจ้า ยู เอส ดี ที เนี่ยมันกลับมาเป็นขาขึ้นอีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับ ก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับสำหรับเจ้า Bitcoin อ่า Bitcoin Dominant ที่เราเห็นตอนนี้นะครับ ทำท่าเหมือนจะหลุดนะ แต่ยังไม่ยอมหลุดนะครับ ยัง rebound กลับขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้กลับมา retest นะครับ เส้น สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด อยู่นะครับ ถ้า เบรกกลับขึ้นมาไม่ได้ก็เตรียมตัววิ่งลงข้างล่างต่อได้เช่นกันนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้ มันเกิดสัญญาณ bearish มาเรื่อยๆนะครับ เออ ดังนั้นก็ถ้าตรงนี้ขึ้น retest ไม่ผ่านแนวต้านนะครับ บริเวณ สี่สิบแปด ขึ้นไป ก็เตรียมตัวที่จะวิ่งลงสู่ข้างล่างแล้วนะครับ อาจจะเป็นช่วงเวลาของ altcoin season ในไม่ช้า ทีนี้เรามาดูที่ตลาด total market กันบ้างนะครับ ตลาดภาพรวมหลุด head and shoulder มานะครับ ลงมาพยายาม retest ไม่ผ่านลากลงมาใหม่ แล้วตอนนี้กำลังชนแนวต้านอยู่เห็นไหม ถ้าเราดูจาก time frame day เราจะเห็นว่าอ่ะตรงนี้กำลังชนต้านนะครับ ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง trillion นะครับ คือตลาดอยากจะกลับตัวแหละ แต่ยังผ่านขึ้นไปบนเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็มีโอกาสที่จะ sideway down ลงไปได้เรื่อยๆ เช่นกันนะ แต่ตอนนี้กำลังจะ break out ออกไปแล้ว ก็ต้องรอดูว่าจะหลุดออกจากเทรนขาลงก้อนนี้ได้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าแนวต้านจะอยู่ที่โซนบริเวณ หนึ่งจุดศูนย์เก้าสี่ แล้วถ้าผ่านมาได้ก็ต้องกลับมาเจอไอ้ หนึ่งจุดหนึ่ง ตรงนี้ข้างบนอีกหนึ่งครั้งนะครับ ถึงจะเป็นภาพรวมของตลาดถึงจะกลับตัวขึ้นไปได้นะครับ มาอ่านจาก อาร์ เอส ไอ นะครับ ถ้าเราดูจากแนวต้านคร่าวๆ เช่นกดตรงนี้มีการหนีออกมาแล้วนะครับ ดังนั้นมีโอกาสที่จะค่อยๆกลับตัวขึ้นไป แต่ผมคิดว่าอาจจะขึ้นมา test หนึ่งจุดหนึ่งสอง ตรงนี้ ถ้าไม่ผ่านก็โดนลากลงไปใหม่นะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ฝั่งของ btc กันบ้าง ตัวเทรนขาขึ้นที่เราเคยให้เอาไว้ตรงนี้ มันทำหน้าที่เป็นแนวรับให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงแตะปุ๊บ เห็นปะผมบอกแล้วว่ามันลงมาถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีเลย สองห้าเก้าร้อย ถูกไหม เนี่ยที่เราตี trend base ตรงเนี้ย มันลงถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ มันลากกลับขึ้นมาเลย เออ ดังนั้นในระหว่างนี้นะครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปก็คือ มันอาจจะมีโอกาสมา retest เส้น Head and Shoulder ตรงนี้ ที่เป็นแนวรับเนี่ย แนวรับเดิมนะครับ รับเดิม หลุดนะครับ แล้วก็อาจจะเด้งกลับขึ้นมาเพื่อ test นะครับ ที่แนวต้านตอนนี้จะอยู่แถวๆประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ถึง สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย โดยประมาณ หรือถ้าเราอ่านจากตัว Fibo เนี่ย ตอนนี้อ่ะถ้ามันจะกลับขึ้นไปนะครับ มันก็มีโอกาสตอนนี้วิ่งมาชนแล้ว ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก นะครับ เป้าต่อไปก็จะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย แต่ถ้ามันกลับขึ้นมาบนนี้ไม่ได้ นั่นแปลว่ามันเตรียมตัวที่จะวิ่งลงข้างล่างยาวๆเลยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของ time frame หนึ่งชั่วโมงกันบ้าง หนึ่งชั่วโมงตอนนี้ที่เราเห็นนะคือ break out ออกมานะครับ break out ออกมา แล้วก็ขึ้นมาทำ bullish flag ใช่ไหมเออทำ bull flag นะครับ ซึ่งถ้าตรงนี้เรา ตีดูคร่าวๆนะครับ ก็อาจจะมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นมาอีกสัก wave หนึ่งนะครับ จุดนี้มีสัญญาณ double bottom เนาะ พอทำ double bottom เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็เอาฐานโซนนี้มาแล้วกันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเป้าของ double bottom เนี่ย มันถึงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งพอมันทำเสร็จปุ๊บ ตรงนี้เรายังมองว่ามันดูลักษณะคล้ายกับ bull flag หรือ bullish pennant นะครับ ถ้าเบรกสามเหลี่ยมตรงนี้ขึ้นต่อได้เนี่ยนะครับ แนวต้านมามองไว้คร่าวๆประมาณแถวๆสองหมื่นหกพันเก้าร้อยแล้วกันนะครับ ถ้าเบรกสองหกเก้าสองเจ็ดได้ก็จะขึ้นไปที่เส้น เอ็ม เอ ร้อยด้านบนตรงนี้ สองเจ็ดหนึ่ง กว่าๆเนี่ยถึง สองเจ็ดสอง เนาะที่เมื่อกี้เราดูกันนะครับ แล้วถ้า test ตรงนี้ไม่ผ่านเตรียมตัววิ่งลงเหวต่อได้เลย <coughs> แต่ถ้าหากเราสามารถวิ่งผ่านจุดนี้ไปได้นะครับ target ที่จะวิ่งขึ้นมาต่อจากนี้เนี่ย ก็จะเป็นโซน สองหมื่นแปดพัน นะครับ เออ เพราะว่ามันเป็น ศูนย์จุดห้า เนาะ ศูนย์จุดห้า ของ Fibo นะครับ แล้วก็กลับขึ้นมาที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย อีกครั้งหนึ่งก็คือ test ก่อนที่มันจะลงตรงเนี้ย เออ ก็จะกลับมา test ที่เดิมนะครับ แล้วถ้า test ที่เดิมไม่ผ่านอาจจะลงทำไหล่ขวาทำ head and shoulder กลับตัวขึ้นไป อันนี้ก็คือเป็นภาพมโนถ้ามันเบรกขึ้นไม่ได้ แต่ถ้ามันไม่ผ่านตรงนี้ล่ะนะครับ เกิดการ retest ตรงนี้ปุ๊บเตรียมวิ่งลงต่อด้านล่างที่ผมเคยให้ไว้นะครับ ก็โซน สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน ตรงนี้ ที่จะเป็นจุด retest ของ reverse head and shoulder ใหญ่เนาะที่เราดูกันก็คือเส้นเหลืองตรงนี้นะครับ ที่เราดูกันก็คือเส้นเหลืองตรงนี้ ตอนนี้มันยังเหลืออีกนิดนึงนะครับ มันยังลงมาแตะไม่ถึง แต่มันแตะเทรนขาขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว เส้นนี้นะครับ ดังนั้นก็อย่าลงไปก็ดีนะครับ ค่อยๆกลับตัวขึ้นไปนะครับ แต่มันก็ยังบอกอะไรไม่ได้ว่ามันจะกลับขึ้นไปไหมนะครับ พอดูสถานการณ์คริปโตช่วงนี้ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันในส่วนของตัว week อาร์ เอส ไอ นะครับ ยังเหลือเนื้อที่ให้ลงได้อีกนิดหน่อย ถ้ามันจะลงมา retest เออ แล้วถ้าเราดูจากตัว แมค ดี นะครับ เราอ่านสัญญาณ แมค ดี เนี่ย จริงๆมันเหมือนมันใกล้จะถึงจุดกลับตัวแล้วแหละ แต่ว่าเส้นสองเส้นนี้ยังไม่ตัดศูนย์ขึ้นไป ถ้ามันยังไม่ตัดศูนย์ใน week นั่นแปลว่าเรายังไม่ได้อยู่ในเทรนขาขึ้นที่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับ ต้องผ่านศูนย์ไปมันถึงจะเป็นเทรนขาขึ้น เออ ซึ่งถามว่าตั้งแต่ตอนที่มันสวอชเอ้ย มันสวิตช์ตัดกันตรงเนี้ยนะครับ มันก็ส่งผลให้ btc เนี่ยกลับตัวขึ้นมาครึ่งทางแล้วนะครับ แต่ถ้าเบรกออกไปไม่ได้ ก็ยังมีโอกาสที่จะวิ่งลงมาข้างล่างใหม่ เออ ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ อ่ะ มาที่ Ethereum บ้างนะครับ Ethereum หลังจากที่ ลงมา ถึง หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ นะครับ มีกระตุกลงมาถึง หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่ง เลยนะครับ เมื่อวานนี้แล้วก็ลากกลับขึ้นมาเรียบร้อย เก็บของบอก เอ่อ เจอปัญหาซ่อมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เออ เอาง่ายๆอย่างนี้เลย นะ ก็เทขายเสร็จตรงนี้ breakout ออกมานะครับ เริ่ม sideway ออกข้างอีกหนึ่งครั้งนะครับ ใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับ ก็ปั๊มขึ้นมา แล้วตรงนี้ก็ ดูเหมือนจะเป็น pattern นะครับ broadening wedge นะครับ เป็นโทรโข่งนะ ขึ้นมาปึ๊บ โทรโข่งกดลงมานะครับ แล้วก็กำลังยืนอยู่บนเส้นแนวรับสำคัญที่ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ ถ้ารับไม่อยู่มีโอกาสกลับลงมาที่ หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ ด้านล่างตรงนี้ต่อ นะครับ การที่จะหนีเอาไปได้ก็ต้องเบรก หนึ่งแปดศูนย์หก ขึ้นไปนะครับ ถึงจะไปต่อได้นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาต่อกันที่ฝั่ง Binance กันบ้างนะครับ Binance นี่ก็ศึกหนักเนาะ เจอแคนาดงแคนาดาฟ้องร้องนะ กูหนีเลยแล้วกัน นะครับ ขี้เกียจยุ่ง เออ อ่ะ ตอนนี้จะเห็นได้ว่า Binance เนี่ย กำลังลุ้นขึ้นมาทดสอบแนวต้านเส้น เอ็ม เอ นะครับ สามหนึ่งสาม สามหนึ่งสี่ ตรงนี้นะครับ ถ้าเบรก หนีไปไม่ได้ก็จะยังอยู่ใน การโดนกดด้วยเส้นต่างๆนะครับ อาจจะมีการ retest แล้วก็ลงต่อก็ได้นะครับ แนวรับยังมองไว้ที่โซน สามร้อย เนาะ เมื่อวานนี้ลงมาเกือบถึงนะครับ ลงมา สามศูนย์หนึ่ง เฮียใครตั้ง สามร้อย นี่อดแดก เศร้าไปนะครับ อ่ะ มาต่อที่ด้าบ้างนะครับ ด้านี่ทดสอบเทรนขาขึ้นเห็นปะ ทดสอบเทรนขาขึ้นปื๊ดๆมาแล้วนะครับ เออ ดังนั้นตอนนี้ ก็ลุ้นนะครับว่าด้าจะ สามารถที่จะยืนไหวหรือเปล่านะครับ อ่ะ ถ้าเรามองอย่างเงี้ยแตะบนแตะล่างแตะบนแตะล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วสำคัญไม่หลุดนะครับ เมื่อวานนี้ มีกระชากมานิดนึงนะ หลุด สามพันห้าร้อย มาหน่อยเนาะ แต่ว่าก็ที่ให้รับไว้ สามพันห้าร้อย ก็เด้งกลับขึ้นไปที่ สามพันหกร้อย แล้ว นะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังดูทรงและยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ดูจากสถานการณ์ เราก็ลากเส้นมันลงมา ตรงนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้เห็นว่า อ๋อ มัน อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมและ ลักษณะคล้ายกับ falling wedge นะครับ ถ้า break wedge ออกไปได้ก็มีโอกาสไต่กลับขึ้นไปนะครับ ที่โซน สี่พัน ก่อน หลังจากนั้นก็จะเป็นเส้นสีฟ้าตรงนี้นะ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ อ่า ตามนี้เลย อ่ะ ทีนี้มี เนีย นะครับ อ่ะ เนีย เนี่ย ถ้าเราดูจาก pattern เนี่ย วันก่อนที่เรา ดูกันก็คือตอนนี้ มันลงมาถึงโซนแนวรับสำคัญแล้วแหละ ตรงนี้แตะ bottom เห็นปะใน time frame day แล้วมันก็ลากกลับขึ้นไป ตรงนี้แตะ bottom time frame day นะครับ ดังนั้นจุดนี้ถามว่า ลุ้นเก็บของได้ไหมก็ ก็น่าเสี่ยง นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเรายังมี gap ให้เล่นอยู่ระหว่างโซน หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดแปด ยังไงเดี๋ยวเส้นมันต้องวิ่งวิ่งวิ่งไปหาเส้นหรือเส้นลงมาหาอยู่แล้วนะครับ โอกาสเก็บของในช่วงนี้ก็ ดู จะค่อนข้างดี แต่ถ้ามันเบรกออกไปไม่ได้ นะครับ มันก็จะวิ่งลงไปเรื่อยๆ แต่ถ้าอ่านจาก time frame day แล้ว นะครับ คิดว่าน่าจะ เป็นจุดเก็บของแล้วนะ เพราะว่าจุดนี้ก่อนที่มันจะปั๊มขึ้นไปเนี่ย เราจะเห็นว่า ไส้เนี่ยมันลงมา test low เดิมนะครับ ที่ หนึ่งจุดห้าห้า ไปแล้ว เรียบร้อย นะครับ ดังนั้นตอนนี้ ก็ มีลุ้นที่จะกลับตัวกลับขึ้นไปนะครับ ตรงนี้คือเรียกง่ายๆว่า ลงมาทดสอบ low เดิมไปแล้ว นะครับ ถ้าหลุด low นี้ก็มาเก็บอีกทีก็แถวๆ หนึ่งจุดสอง แล้วกันนะครับ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ซึ่งโอกาสที่มันจะ ขึ้นไปแล้วลงมาที่เดิมเร็วขนาดนี้มันก็ดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ นะครับอ่ะ เรามาอ่านตรงนี้นะครับ low เดิม นี่ low เดิมตรงนี้ test ไปแล้ว เออ แล้วก็ ตรงนี้นะครับคือแนวรับสามเหลี่ยมที่ break down ลงมานะครับ อ่ะอีกจุดหนึ่งที่เราจะดูก็คือตรงเนี้ย ถ้ามันปิดแท่งเมื่อไหร่เนี่ย นะครับ ลักษณะมันมีความคล้ายคลึงกับ falling wedge อยู่ นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็น A B C ซึ่ง C ถ้าดูจาก day น่าจะจบแล้ว นะครับ ใช้คำว่าน่าจะนะครับ เพราะว่าอะไร เรามาดูตรงนี้ สัญญาณ divergence ใน สี่ ชั่วโมงเกิดขึ้นมาค่อนข้างชัดนะครับ แล้วก็ใน time frame day เนี่ย สี่ ชั่วโมง อาร์ เอส ไอ เบรกไปแล้วนะครับ ดังนั้นตอนนี้ก็ลุ้นว่าจะขึ้นไปนะครับ ทดสอบแนวต้านด้านบนหรือ high ที่ หนึ่งจุดหกเจ็ดแปด ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าตรงนี้ทำสำเร็จเนี่ย มันจะมองคล้ายๆกับ Double Bottom เนาะ ถ้าเบรกก้อนนี้ได้ก็มีโอกาสกลับไปที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ มาที่ Matic บ้าง Matic Day นะครับ ลง Bottom แล้วนะครับ Bottom ตั้งแต่ตรงตรงก้อนนี้เนาะ อีกวันหนึ่งก็ลงมาอีกนะครับ ดังนั้นตอนนี้เนี่ย จุดนี้มองว่า น่าจะเริ่มเก็บของได้แล้วนะครับสำหรับเจ้า Matic เนาะ ทำไมถึงไม่ โอเค หนีไปซะงั้น จุดนี้นะครับมองว่าน่าจะเริ่ม sideway แล้วค่อยๆปรับฐานแล้วค่อยๆกลับตัวแล้วกันนะครับ เพราะอะไร อ่ะ เราเห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี ใน สี่ ชั่วโมงมีการ cross ตัดกันแล้วนะครับ แต่แท่ง day เนี่ยอาจจะยังไม่ยังไม่ได้มีสัญญาณกลับตัวที่ชัดสักเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นอาจจะมีการ rebound ขึ้นมาชั่วคราวแล้วกันนะครับ ถ้าตอนนี้เรายังเห็นว่ามันมีแนวต้านเส้นกดอยู่ที่ประมาณโซน แปดพันหกร้อย นะครับ ถ้าหนี ออกจากกรอบ แปดพันหกร้อย ตรงนี้ได้นะครับ ก็น่าจะเป็นการกลับตัวขึ้นมาทดสอบที่ ศูนย์จุดเก้า อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปต่อ นะครับ ทีนี้ถ้ามันเบรกออกไปนะครับ ไม่ได้ มันมีโอกาสวิ่งลงมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นถ้าลงมาที่แถวๆ แปดพัน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หรือ แปดพันสองร้อย แถวเนี้ย นะครับ แล้ว ไม่หลุดนะครับ นั่นจะเป็นสัญญาณกลับตัวที่ ชัดขึ้นกว่านี้นะครับ เพราะ time frame day เนี่ยมันลากกลับขึ้นไปแล้ว แต่ตรงนี้ยังติดต้านอยู่ นะครับ ยังออกมาไม่ได้ก็ อาจจะ sideway ไปก่อน แต่ว่าดูทิศทางแล้วน่าจะเริ่ม เริ่มอยู่ในโซนที่เก็บของได้แล้วนะครับ time frame week นะครับ เป็นแท่งใหญ่มโหฬารมากนะครับ เออ ขึ้นไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงมาเกิน ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก ไปแล้ว นะครับ ทีนี้ตรงนี้มีหลุดแนวรับไปนิดหนึ่งนะครับ แนวรับขาขึ้น ทีนี้เราก็มาลองตีใหม่แล้วกันนะครับ เรามาลองตีฟิโบจากจุดนี้ เราจะเห็นได้ว่าราคา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นะครับ จากเดิมที่ลงมา ศูนย์จุด ศูนย์จุดสาม กว่าๆเนาะ ขึ้นไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลงมาถึง ศูนย์จุดห้าแปด เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เนี่ยจะอยู่ที่โซน เจ็ดพันเก้าร้อย เออ แต่ถามว่าจุดนี้น่าเก็บไหมก็น่าเสี่ยงนะครับ แต่เราก็เผื่อไม้อีกไม้หนึ่งเอาไว้ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ด้วยละกันนะครับ ประมาณโซน เจ็ดพันเก้าร้อย ถึง แปดพัน นะครับ อันนี้คืออีกไม้หนึ่งนะ ถ้าเก็บ แปดพันห้าร้อย แล้วยังหลุดอยู่นะครับ ไม่เด้งขึ้นไป retest เก้าพัน เนี่ย หรือเด้งไปผ่าน เก้า เก้า เอ๊ะ เด้งขึ้นไปที่ เก้าพัน แล้วไม่ผ่านเนี่ย เราก็ออกแล้วเรามารอเก็บที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ตรงนี้อีกไม้หนึ่งแล้วกัน นะครับ อ่ะ มาที่พี่เป้ของเรา นะครับ นั่นไง อ่ะ ถ้าสังเกตพี่เป้ตอนนี้มัน breakout ออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้แนวต้านเนี่ย มันเหลือแค่โซนประมาณ สองหมื่น ตรงเนี้ย ถ้ามันทะลุ สองหมื่น ได้เมื่อไหร่มันก็จะเริ่มบินนะครับ อืม มันไม่โหลดให้ โอเค ปิดไป เดี๋ยวค่อยใช้อันอื่นแล้วกัน อ่ะ ทีนี้มาที่ Doge ก่อนนะครับ Doge เนี่ยเกิดสัญญาณ falling wedge แล้วก็เริ่มลงมาย่ำนะครับ ในโซน เจ็ดร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ วันแล้วนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ถามว่าใกล้ที่จะเกิดสัญญาณกลับตัวแล้วหรือยังนะครับ ตรงนี้เราเห็นมีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นนะครับ ใน สี่ ชั่วโมงนะครับ อาจจะดันราคากลับขึ้นมาที่ เจ็ดร้อยสี่สิบ ได้นะครับ แต่ถ้าตรงนี้ถ้ายังขึ้นไม่ได้เนี่ยอาจจะวิ่งลงมาที่ เจ็ดร้อย อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ยังย่ำย่ำอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ มาที่สุดท้ายละชิบะนะครับ ชิบะก็ลงมาย่ำโซน แปดร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งครั้ง สองครั้ง เริ่มเกิดการซอยสัญญาณซื้อแรงซื้อเริ่มสะสมในโซนนี้นะครับ ก็เป็นแนวรับขาขึ้นด้วยเห็นไหมเส้นนี้อ่ะเป็นเส้นแนวรับขาขึ้นที่มันลงมา test ไปแล้วนะครับ แปดร้อยสามสิบสี่ ก็แถวๆนี้แหละน่าจะเป็นใกล้จะเป็นจุดกลับตัวแล้วนะครับสำหรับหลายๆเอาคอยหลายๆตัวนะครับอ่ะแล้วก็เมื่อกี้ แอล ที ซี ของเราอ่ะ แอล ที ซี ที่เคยดูไว้ก็คือเป็นเทรนด์แบบนี้เนาะเออปิดไปก่อน ไม่สวยอ่ะลงมาย่ำนะครับ หลุดใต้เส้น เอ็ม เอ สองร้อย ไปแล้ว เห็นปะใน time frame day หลุดไปแล้ว ดังนั้นตอนนี้ถ้ามันขึ้นมา retest นะครับ บริเวณ แปดสิบ เท่าไหร่เนี่ย แปดสิบสองจุดห้า นะครับ ไม่ผ่านเนี่ย อาจจะเป็นสัญญาณที่จะเริ่มนะครับ <laughs> ลงต่อก็ได้ เออ เนี่ย มีลักษณะยังดูเหมือน falling wedge อยู่นะครับ ใน time frame day ถ้าขึ้น test ตรงนี้ไม่ผ่านก็เตรียมวิ่งลงข้างล่างมาที่ เจ็ดสิบ นะครับ บางครั้งมันบอกว่ามีการสะสมเริ่มซื้อกันเยอะก็อ่ะถ้าดู สี่ ชั่วโมงตรงนี้นะครับ ก็เริ่มมีแรงซื้อเข้ามาบ้างแหละ แต่ว่ามันไม่ใช่ divergence นะครับ แล้วตอนนี้การที่มันดันราคาขึ้นมาแต่ไม่ผ่านแนวต้านเนี่ย แปดสิบสองจุดหนึ่งหก เนี่ย ก็เป็นสัญญาณของ อ่า weakness นะครับ ก็คือมันเริ่มอ่อนแรงเนาะ เออ เริ่มอ่อนแรงลง ดังนั้นตอนนี้ก็ดูไปก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ หนีออกมาตรงนี้นะครับ ก็ต้องลุ้นว่าจะขึ้นมาทดสอบผ่านแนวต้าน แปดสิบสอง ได้ไหม ถ้าผ่าน แปดสิบสอง ได้ก็จะพุ่งมาที่ แปดสิบสี่ แล้วก็ลุ้นกลับตัวขึ้นไปที่เดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค วันนี้หากใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดนะครับในการวิเคราะห์วันรุ่งขึ้นนะครับ ยังไงวันนี้ก็ ขอให้ ทุกคนนะครับ มีกำไรกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าดูจากการที่มันลากไส้กลับขึ้นไปแบบนี้ ก็เป็นสัญญาณที่ว่ามันน่าจะขึ้นไป retest นะครับ ตัว Head and Shoulder แนวต้านนะครับ แล้วถ้ามันผ่านทะลุไปได้ด้วยดีเนี่ย มันก็จะเป็นสัญญาณขาขึ้น wave ห้า wave สุดท้ายของเรา นะครับ โอเค วันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอบคุณครับ